สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวกับเรื่องราวในวันนี้ จะเป็นจุดจบของมวลมนุษยชาติที่กำลังเดินทางมาถึงแล้วหรือไม่หรือว่าเรานั้นกำลังเป็นหนูทดลอง และแน่นอนก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณาตั้งสติและใช้วินิจวิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ในที่สุดทุกอย่างก็กำลังเดินทางมาถึงจุดจบ บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนารท ในที่สุดทุกอย่างก็กำลังเดินทางมาถึงจุดจบโดยเฉพาะ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งสองฝ่ายที่มีแนวคิดสวนทางกันอย่างสุดกู่ใครหรือว่ากลุ่มไหนกันแน่ที่โกหกประชาชนในทั่วโลก 1. กลุ่มหมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สนับสนุนบริษัทยาที่ผลิตยาเสริมภูมิออกมาและยืนยันหนักแน่นว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และต้องบังคับมนุษย์โลกทุกคนต้องฉีดไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กๆ 2. กลุ่มหมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ไม่แนะนำให้ประชาชนเข้ารับยาเสริมภูมิที่บริษัทผลิตขึ้นเพราะชี้เหตุผลว่ามันเป็นเพียงการทดลองในมนุษย์เท่านั้น และส่งผลเสียที่ร้ายแรงต่อร่างกายอย่างมากในอนาคต และการเกิดโรคระบาดล้วนแล้วแต่มีนัยยะที่น่าสงสัยเป็นอย่างมากและมีสิ่งที่น่าสงสัยในตัวยาเสริมภูมิที่ผสมลงไปเพื่อหวังผลบางอย่าง หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มที่สนับสนุนบริษัทผู้ผลิตยาก็ออกมายอมรับว่ายาเสริมภูมิอาจทำให้ประชาชนไม่กลับมาเหมือนเดิมในกรณีติดเชื้อแล้วรักษาหายดีแล้วแต่ก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ว่า แต่กลุ่มที่ไม่เคยได้รับยาเสริมภูมิเลยเมื่อรักษาตัวเองหายดีแล้วยิ่งจะทำให้ความผิดปกติของร่างกายไม่กลับคืนมา หนักกว่าผู้ที่ได้รับยาเสริมภูมิครบตามจำนวนที่บังคับเอาไว้ ในช่วงปีแรกก่อนการเกิดการระบาดโรค องค์กร WHO ก็ได้รับข้อมูลจากกลุ่มแรกว่ามันคือเชื้อหมุนเวียนไข้หวัดธรรมดาแต่ต่อมาไม่นาน WHO ก็ประกาศว่ามันคือหายนะร้ายแรงของเชื้อโรคระบาดและ WHO ก็สนับสนุนให้คนทั้งโลกออกมารับยาเสริมภูมิของบริษัทยาต่างๆที่ผลิตออกมาจำหน่ายแต่ต่อมาหลังจากที่ได้รับข้อมูลจากกลุ่มที่2 WHO ก็ออกมาประกาศว่ายาเสริมภูมิไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโรคได้ และอาจส่งผลเสียบางอย่างต่อผู้ที่ได้รับยาเสริมภูมิไปแล้ว และหลังจากนั้นกลุ่มแรกก็ประกาศต่อสาธารณชนว่า ยาเสริมภูมิไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้แต่ช่วยลดอาการรุนแรงได้มากเลยทีเดียว หลังจากที่ก่อนหน้าจะผลิตยาออกมาจำหน่ายล้วนโฆษณาแข่งกันว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อโรคระบาดได้ คล้อยหลังต่อมาอีกไม่นาน WHO ก็ได้ข้อมูลจากกลุ่มที่2ว่าพบว่าเชื้อโรคระบาดนั้นเป็นเชื้อชนิดเดิมๆที่กลุ่มแรกไม่สามารถควบคุมพวกมันได้ เกิดการกลายพันธุ์และไม่มียาชนิดไหนในโลกนี้รักษาได้ควรเปิดเผยความจริงเพื่อหาทางแก้ไขที่ถูกต้อง หลังจากนั้น WHO ก็ออกมาให้ข่าวว่า โรคระบาดสามารถหลีกเลี่ยงยาเสริมภูมิได้ทุกยี่ห้อที่บริษัทผู้ผลิตยาออกมาจำหน่ายและบังคับให้ประชาชนทุกคนต้องฉีดที่ควรนำกลับมาพิจารณากันใหม่ แต่ในเวลาไล่เลี่ยกันกลุ่มที่1ก็ออกมาให้ข่าวว่ายาเสริมภูมิสามารถรับมือเชื้อโรคกลายพันธุ์ได้ทุกสายพันธุ์ลดความอันตรายลงได้มากเหมือนเดิม แต่ต้องฉีดไขว้กันหลายยี่ห้อ หรือว่ารับยาเสริมภูมิตามวันเวลาที่แนะนำให้จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งที่ WHO ออกมายืนยันว่ายาเสริมภูมิทุกชนิดไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคระบาดได้เลยและเลือกที่จะเงียบ และเฝ้าติดตามข่าวจากหมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งสองกลุ่มต่อไป ต่อมากลุ่มที่2ก็ออกมาให้ข้อมูลกับ WHO ว่าเชื้อที่อันตรายที่สุดที่กลุ่มแรกมีความพยายามที่จะหาวิธีกำจัดพวกมันนั้นไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างเลยในระยะเวลาที่ใช้ความพยายามทดสอบมานานถึง3ปี แสดงว่าเชื้อระบาดตัวนี้มีการล่วงรู้ในวงในมานานแล้ว แต่ว่ามันจะถูกเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นสายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยตราบใดที่กลุ่มแรกยังไม่มียารักษามันได้ ในที่สุดมันก็จะยังยืนยันว่ายาเสริมภูมิยังรับมือได้อยู่เหมือนเดิม เพื่อความชัดเจนคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกียวโตในประเทศญี่ปุ่นก็ทำการทดสอบเชื้อโรคระบาด2ชนิดขึ้นมาจากความสับสนว่าทำไมถึงได้เกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรงและขยายออกไปอย่างรวดเร็วในทั่วโลกในปี 2565 ระหว่างสายพันธุ์โอไมครอน BA1 กับ BA2 ผลการทดสอบกับหนูทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างมากในการทดสอบเพราะว่าสิ่งที่พบในรายงานนั่นก็คือ 1. พบว่าเชื้อไวรัสระบาดสายพันธุ์โอไมครอน BA2 มีความอันตรายพอๆกับเชื้อเดลต้าที่ฆ่าชีวิตผู้คนในทั่วโลกไปในปัจจุบันนี้มากกว่า 5 ล้านคนที่มีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ BA2 แพร่กระจายเชื้อได้เร็วกว่าเดลต้าถึง 5 เท่า ในขณะที่กลุ่มแรกมุ่งเน้นไปที่เชื้อสายพันธุ์ BA1 ที่มีความอันตรายน้อยมากกว่า BA2 แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงความอันตรายของสายพันธุ์ BA2 2. ต่างกันอีกข้อหนึ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือจากผลการทดสอบการฉีดเชื้อ BA1 กับ BA2 เข้าสู่ตัวของหนูที่ใช้ทดสอบพบว่าหนูที่ถูกฉีดเชื้อโอไมครอนสายพันธุ์ BA1 ไม่มีปฏิกิริยาใดๆแสดงว่าเชื้อมีความรุนแรงน้อยแต่ว่าในขณะที่หนูอีกตัวเมื่อฉีดเชื้อ BA2 เข้าไปพบว่าหนูเกิดเป็นอัมพาตในเวลาไม่นานและเกิดการแอนติบอดีในร่างกายล้มเหลวลงอย่างเฉียบพลัน และนี่คือสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่งที่แม้แต่ในอนาคตเราก็ไม่สามารถนำเชื้อของสายพันธุ์ BA2 มาผลิตเป็นยาเสริมภูมิให้กับมนุษย์ได้ และยังคงมืดมนในการที่จะหาวิธีรับมือเชื้อตัวนี้ได้ กลุ่ม2ที่ออกมาให้ข้อมูลต่อ WHO ว่าได้มีความพยายามทำการทดสอบอย่างหนักมาโดยตลอดและพบว่ามันไม่มียาหรือว่าวิธีอะไรเลยที่จะรับมือกับเชื้อสายพันธุ์นี้ได้ และมันก็แทบจะสายเกินไปเสียแล้วเมื่อหลายประเทศได้เปิดโอกาสให้เชื้อสายพันธุ์นี้เข้ามาระบาดอย่างเต็มที่ในทั่วโลกจากการปิดบังความจริงของหมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ในกลุ่มที่1และสิ่งที่น่าตระหนกที่สุดนั่นก็คือการทดสอบที่ผ่านมานั้นแล้วไปตรงกันกับผลการทดสอบของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยเกียวโตนั่นก็คือ ยาเสริมภูมิทุกยี่ห้อทุกชนิดไม่สามารถรับมือกับเชื้อชนิดนี้ได้เลย ประเด็นก็คือเมื่องานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยเกียวโตออกมาแบบนี้และได้เผยแพร่ส่งข้อมูลการทดสอบชิ้นนี้ให้กับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชั้นนำในทั่วโลกไปแล้ว หากยืนยันความเป็นจริงได้ตามที่ทดสอบมานั้นย่อมหมายความว่าจะมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ BA2 กระจายครอบคลุมออกไปทั่วโลกในตอนนี้ในแบบที่ไม่มียารักษาและไม่มียาเสริมภูมิตัวไหนที่จะป้องกันพวกมันได้และผู้ที่ติดเชื้อไปแล้วจะทำอย่างไร และอย่างไรก็ดีแม้ว่าผลการทดสอบของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกียวโตจะเป็นที่น่าสนใจไปทั่วโลกแต่หมอและนักวิทยาศาสตร์ในกลุ่มแรกก็ได้ออกมาโต้แย้งว่า นั่นแค่เป็นผลวิจัยจากการทดสอบของหนูที่มีสรีระร่างกายแตกต่างกันจากมนุษย์อย่างมากการทดสอบอาจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ที่พูดแบบนี้มันย่อมแสดงว่าเชื้อสายพันธุ์ BA2 อาจถูกนำมาฉีดทดสอบในมนุษย์นั่นเอง และมนุษย์กลุ่มไหนที่จะถูกใช้ทดสอบก่อนเพื่อนคำตอบนั่นก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองและตามมาด้วยประชาชนที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบของหน่วยงานที่ต้องถูกบังคับให้กลายเป็นหนูทดลองยาต่อไปเรื่อยไม่มีวันสิ้นสุดลงนั่นเอง อีกไม่นานความจริงจะปรากฏชัดเจนออกมาว่าหมอและคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ระหว่างกลุ่มที่1และกลุ่มที่2ใครกันที่เป็นคนโกหกองค์กร WHO กับประชาชนในทั่วโลกและจะมาดูว่าจะมีหมอคนไหนในประเทศไทยกล้าออกมาประกาศให้เชื้อโรคระบาดสายพันธุ์นี้กลายเป็นเชื้อโรคประจำท้องถิ่นของคนไทย ทางทีมงานขอขอบพระคุณบทความดีๆโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ